มามาแป๊บเดียวจริงๆกับทรพัพย์ยาวๆเนะี่ยมามาดูกันต่อ Cold. You sure you don't want to do this when the sun's out? And it's warmer? No. Can't wait. And you don't want to just tell me? You need to see it. Wandering around out here by yourself. Been restless. You too. I feel like the farther south we go, the prettier it's gotten. You want to keep going? And just drive all the way to Mexico? I've thought about it. I could see Manny's hometown. <laughs> <laughs> yeah, I don't see that living up to his stories somehow. Yeah, no, probably not. You did all this in the dark. Yes. <laughs> now come on. We keep going like this, we're gonna be tired for today's trip. It's not that far. Hey, is Mel okay? <clears throat> she seemed out of it these past few days. She'll be fine. You stop being weird. You're freaking me out. I'm not being weird. <laughs> Are you breaking up with Mel? เฮ้ยภาคนี้กระโดดกระโดดโดยปกติได้เลยครับท่านผู้ชมคือภาคที่แล้วกระโดดแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยกระโดดได้ตลอดเวลาแบบนี้หมายความว่าเกมนี้จะมีเหวหรือเปล่า What is that? You'll be fine. It's too high. Come on. Shit. Hey, eyes on me. Abby, stop looking down. Owen, oh, we have to go back this way? Consider it an opportunity to work on your fears. How about I work my foot up your ass? Abby, stop flirting. สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจคือการได้เล่นตัวละครที่เราไม่รู้จักแบบนี้ด้วยนะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราตัวเอกกับภาคแรกเลยนะใครก็ไม่รู้นะสองคนนี้แล้วได้เล่นตั้งแต่ต้นเกมเลยเดี๋ยวเราคงจะได้รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงใช่ไห We made it. Holy shit. That's a fucking city. Yeah. Have you told anyone else? Wanted you to see it first. I saw an armed patrol go from town to an outpost over there. A few more outposts in between electricity guns it's a lot of people we can it out. okay assuming he's in there how do we get to him we can corner one of the patrols and get confirmation and then i don't know maybe find a way to lure him out yeah okay Sure, they'll be happy to offer that information up. Well, then we make them. You hear yourself? Okay. What do you want to do? What is going on with you? Mel's pregnant. It's not just that though. Should I say congrats? When everyone else sees this, they're gonna want to turn back. We can convince them, right? I fucking knew I couldn't count on you. Happy. I want what you want. But not at any cost. Hey. Don't. See you back at the lodge. เอล้วครับนี่เป็นที่ชัดเจนแล้วล่ะว่าเป็นคนละฝ่ายกับฝ่ายตัวเอกนะครับมาดูกันว่าเกมมันจะเล่ายังไงล่ะให้เราเล่นขนาดนี้เนี่ยครับ ที่เรามารอ้ป่ามาถึงก็หลงเลยนะครับมันก็น่าจะใช่เดี๋ยวทางนี้ เป็นเหวนี่ดับไปแล้วนะครับถ้าเป็นเหวนี่ดับแล้วที่ใช่ GM อาร์โตอะไรคือเจมาร์โตไม่ใช่แน่นอนเพราะผมยังไม่รู้จักเลยอะไรคืออาร์โตอ๋ผหมา ภาคนี้หมอบได้ด้วยครับภาคที่แล้วหมอบไม่ได้ได้แต่ย่อนะครับอันนี้กดวงกลมค้างหมอบได้ด้วยกระโดดได้หมอบได้สิ่งที่แตกต่างนะครับเริ่มมีอินเตอร์เฟซทางขวาให้ดูละ l สองเล็งตามสูตรเหมือนเดิมกระสุนมี3นัดเลือดมี4ขีดเดี๋ยวผมขอลองอะไรนิดหนึ่งครับเขาบอกว่าเกมเนี่ย <yogurt> มันสามารถเปลี่ยนระดับความยากใช่ไหมได้ตลอดเวลาใช่ไหมผมลองเปลี่ยนเป็นโอ้โหท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงคือมันไม่ใช่ว่าปรับระดับความยากอย่างเดียวแล้วก็ แค่นั้นครับเนี่ยมันมีแบบความละเอียดของความยากอีกนะครับซึ่งสมมุติปรับเป็นโหดมันก็คือเต็มหลอดทุกอย่างนะครับปานการกับปันกลางง่ายก็ง่ายเราสามารถมาคัสตัมได้พูดง่ายๆคือปรับลดอะไรตรงนี้เพิ่มได้ว่าอยากจะให้ตรงนี้มันอยากมันมันน้อยมันมากอะไรตรงนี้ คือที่ผมจะอยากจะลองก็คือสมมุติผมปรับเป็นง่ายสุดนะครับแล้วผมกดออกเนี่ยอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ก่อนเอาเอาไว้ทีหลังแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนจะต้องโหลดใหม่ถ้าเกิดว่าเราปรับคือผมแค่อยากรู้ว่าเลือดมันจะต่างกันไหมขีดหรืออะไรต่างๆอยากรู้เฉยๆเพราะว่าอย่างอันนี้มีสี่ขีดแล้วถ้าระดับระดับความง่ายเลือดมันจะเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรอยากรู้ข้อมูลเฉยแต่ว่ามันต้องโหลดก็เลยเอาไว้ก่อนเอาไว้วันหลังกันเอาไว้ข่าวหลังนะครับ ันนี้ต้องกดสามเหลี่ยมค้างคิดว่าบางที่ต้องกดย้ำบางที่ต้องกดค้างแน่ๆนี่ มีการลบหลีกแบบจิวเวเลนไฮดด้วยมีการกด L1 ลบหลีกแบบจิวเวเลนไฮดได้ด้วยครับผมแต่กดรัวๆไม่ได้นะครับต้องเป็นจังหวะ จังหวะที่มอนมันตกมานะครับแล้วก็นี่คือเลือดที่ลดไปจากการโดนมอนตก1ห,หรือ2ทีก็ไม่รู้นะครับกับรถไประดับนี้ไงครับในระดับความยากแบบยากนะครับพูดง่ายคือมี perfect ดอทมากเนี่ย เพื่อติดตั้งชุดพยาบาลอ๋อเปลี่ยนเป็นพยาบาลแล้วก็อินเทอร์เฟซของอาวุธเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับแล้วก็กด R2 ครั้งรักษาแต่ว่าการกดใช้ไอเทมอย่างคล้ายๆเดิม ผมมีลางสั่งหอนว่าตัวนี้เป็นตัวอันนี้หรือเปล่าเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะให้เราฝึกอะแล้วจุดท้ายก็คือปลายทางก็คือเธอก็น่าจะไม่รอดนะครับมาทรงนี้แล้วให้เราได้ฝึกเล่นน่ะนะการรีโหลดยังปุ่มเดิมนะครับหาสองเหมือนเดิม ในขณะที่ไม่ได้เล็งนะจุดที่จะไปต่อก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองเป็นผ้าสีเหลืองมั่งเชือกสีเหลืองมั่งเหมือนเดิมครับดังนั้นนี่ถ้าหลงก็มองหาสีเหลืองนะครับ แต่ที่แน่ๆคือไอ้พวกเจ้าคนติดเชื้อรต่างๆเนี่ยสมจริงกว่าภาคแรกพอสมควรเลยถ้าองอิงตามเวอร์ชันรีมาสเตอร์ที่เอามาจากเพยสามนะคือแอนิเมชันหรืออะไรต่างๆ ในภาคแรกเนี่ยในภาคแรกเนี่ยเราใช้ไฟฉายเนี่ยไอ้พวกติดเชื้อก็ไม่รู้คือไฟฉายไม่มีผลต่อผู้ติดเชื้อนะครับไม่รู้ว่าภาคนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่อ้างอิงว่าเหมือนเดิมก่อนก็นแล้วกันแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการสอนว่ากด R1 เพื่อใช้การฟังนะครับในการเล่นภาคแรกผมเล่นที่ไม่กี่วันเนี่ยมันไม่มีโหมดนี้เพราะว่าเล่นยากสุดอันนี้ไม่ได้เล่นยากสุดเลยสามารถใช้การฟังได้ก็ สามารถกดอันหนึ่งครั้งเพื่อฟังหาตำแหน่งของศัตรูแล้วก็ไปสเตลค่าได้นะอันนี้แสดงว่าไฟฉายยังไม่มีผลต่อมันครับภาคนี้เหมือนเดิมทีนี้เนื่องจาก ระดับความยากมันปรับได้ละเอียดแล้วก็ตลอดเวลาแล้วก็หลากหลายมากก็เรื่องความยากเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าปรับขึ้นปรับลงอะไรยังไงนะไม่ต้องซีเรียสนะแต่ตอนนี้ก็คือแบบ h a r ดไปก่อนเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูณนะตอนนี้คือยังสบายสบายอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันสอนเล่นอยู่นะฮะ เพิ่มที่จะวางผู้ติดเชื้อหลายๆตัวมาอยู่ใกล้ๆกันเรื่อยๆนะครับมีการให้เราค่อยๆพัฒนาการเล่นแล้วก็ในการฆ่าศัตรูเนี่ยมีทรัพยากรตกเหมือนกันเวลาศัตรูเกือบจะมองเห็นมีเสียงคลื่นนะครับเหมือนกันถ้าใครจำแมคคนิกแมคคนิคภาคแรกได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังมองหาไอเทมในแมปอยู่ว่ามีอะไรให้เก็บบ้างคนติดเชื้อมาแล้วซึ่งเนี่ยไอการรู้ตำแหน่งของศัตรูเนี่ยมีผลมากในการที่จะเล่นเกมได้สบายขึ้นนะครับหมดกราวนี้คือสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้เกมโหดยังเห็นได้ชัดนะครับคือการไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูนั่นเอง พยาบาลเต็มอันนี้น่าจะเป็นพยาบาลในเรื่องของเติมเลือดแบบพกไปไม่ได้อะพยาบาลเล็กอะซึ่งถ้าเกิดว่ามันเต็มมันก็จะพกไปไม่ได้เออมันจะกินไม่ได้มันก็จะมีพยาบาลใหญ่อันนั้นอนะพกได้กับพยาบาลเล็ก เอาไว้กินทันทีนะครับอันนี้น่าจะไม่มีอะไรละในบ้าน Oh! ลองลองสู้สองตัวโดยไม่ใช้ปืนดูถึงแม้จะหลบหลีกได้แต่ว่าพอสู้หลายตัวก็ลำบากเหมือนกันนะครับ คือพอสู้ตัวเดียวมันก็ขัดจังหวะหลบได้แต่พอโดนลุมก็ลำบากเหมือนกันและที่สำคัญคือผมกลับไปกินเลือดเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็พอสัตรูเห็นตัวหนึ่งคือสัตรูตัวที่เหลือก็ตามมาเลยนะครับมันได้ยินเสียงนะครับซึ่งการสู้สามตัวนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะนั่นมีตัวน ทีนี้สิ่งที่ต้องลองอีกอย่างนึงคือการเดินครับการเดินแบบย่อแล้วดันอันตรกสุดเนี่ยในระดับความยากแบบนี้มันได้ยินหรือเปล่าความเซติชีพของการได้ยินเนี่ยอยู่ในระดับไหนอันนี้ผมลองดันสุดดูนะดันสุดเลยดันสุดเลยมันก็ไม่รู้ตัวครับแต่ต้องดูว่าไอ้คนติดเชือ้อไอ้พวกติดเชื้อประเภทอื่นจะ,จะเซติชีพแบบน,นี้หรือเปล่าแต่ว่าประเภทธรรมดานี่ไม่ได้ยิน คือผมติดการประหยัดทรัพยากรมาจากการเล่นหมดกราวภาคที่แล้วไงเออเออเล่นกันเล่นครั้งที่แล้วอ่ะเลยยังไม่กล้าใช้ปืนเนี่ยยังไม่รู้ว่าระดับฮาร์ดที่เล่นนี้เราต้องประหยัดแค่ไหนยังปรับตัวไม่ถูกเนี่ย Where's the patrol?